คลิปนี้นะคะจะพูดถึงเรื่องที่ว่าเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข เคยได้ยินอาการนี้ไหมนะคะ ได้ยินอาการที่เรียกว่า Good Girl Syndrome นะคะ Good Girl Syndrome เนี่ยคืออะไร คือเป็นคนดีเป็นเด็กดี แล้วจะมีคนรักนะ เป็นคนดีเป็นเด็กดีแล้วผู้ใหญ่จะเอ็นดู อ่า ใครเป็นอาการนี้อยู่บ้างนะคะ หรือใครเติบโตมาในบ้านที่เป็นแบบนี้อยู่บ้างนะคะ เป็นคนดี เป็นเด็กดี เชื่อฟัง แล้วจะมีคนรัก ผู้ใหญ่เอ็นดู ที่บ้านเอ็นดู อ่า เป็นคนดี เป็นผู้หญิงที่ดี แล้วแฟนจะรัก สิ่งเหล่านี้นะคะ มันกำลังกัดกินหัวใจคุณอยู่หรือเปล่านะคะ หลายคนเนี่ยก็เอ่อเป็นคนดี เป็นเด็กดีนะคะ คาดหวังว่าที่บ้านต้องภูมิใจ เพราะเราเป็นคนดี เราเป็นเด็กดี ทำตาม เชื่อฟัง ตั้งใจ แต่สุดท้ายกลับกัดกินหัวใจของเราเอง กลายเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง กลายเป็นคนที่มีความทุกข์ตลอดเวลา กลายเป็นคนที่เป็นนักกล่าวโทษคนอื่น สิ่งอื่น เพราะภายในจริงๆลึกๆของเรา มันเจ็บปวด เพราะเราพยายามเป็นคนดี เราพยายามเป็นเด็กดี เราพยายามเป็นเพื่อนดี เป็นคนรักที่ดี เพราะอยากได้ความรักกลับมา ใครเป็นแบบนี้นะคะ ใครเป็นแบบนี้ถูกแล้วที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ถ้าครูเกรซพูดแบบนี้จะมาสนับสนุนให้เป็นคนไม่ดีหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ แต่เราต้องแยกให้ออกก่อนว่า เป็นคนดีกับเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองคนละอย่างนะ เป็นคนดีกับเป็นตัวของตัวเองคนละอย่างนะคะ วันนี้ที่คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ วันนี้การกระทำทุกอย่างในชีวิตคุณที่คุณได้คิดลงมือทำพูดออกไป ทำออกไป ใช้มโนกรรม ใช้วจีกรรม ออกไป แล้วเป็นตัวของคุณในวันนี้ มันกัดกร่อนภายในกัดกร่อนชีวิตคุณอยู่หรือเปล่า คุณใช้ชีวิตตามความฝันเป้าหมายของตัวเอง หรือใช้ชีวิตตามความฝันและเป้าหมายของคนอื่นอยู่ อ่า มาคิดให้ชัดเจนสิ ว่าสิ่งที่ฉันทำอยู่ตอนเนี้ย ฉันทำเพื่อ อืม ฉันทำเพื่อ เพราะถ้าฉันทำงานเป็นราชการ องค์กรราชการ แล้วแม่พ่อฉันจะมีความสุขไหม เป็นแบบนั้นไหม หรือถ้าฉันยังคงทำอาชีพนี้ต่อ ที่บ้านฉันจะมีความสุข หรือถ้าในชีวิตเนี้ย ฉันได้แต่งงานแบบชุยๆก็ได้ ไม่ต้องพร้อมไม่ต้องตั้งใจ ที่บ้านฉันจะมีความสุข เพราะเขาจะได้อวดว่าชีวิตลูกของเขาเนี่ยมีครอบครัวมั่นคงหมดแล้ว ฉันเนี่ยไม่อยากจะมีลูกหรอกนะ แต่จำเป็นต้องมี เพราะว่าเดี๋ยวครอบครัวแฟนจะว่า ถ้าฉันมีลูกนะ ครอบครัวแฟนครอบครัวฉันก็จะมีความสุข แต่มันไม่ใช่ความสุขของฉันหรอกนะ ทำงานในองค์กรราชการ นานไปวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่า กัดกร่อนจิตใจ มีความทุกข์ระทมอยู่ภายใน กลับมาทุบตีตัวเอง ชีวิตเราคงได้แค่นี้หรอวะ ชีวิตเราแม่งคงได้แค่นี้หรอวะ อดทนปะ บั้นปลายก็มีความสุขแล้ว นะ อดทนปะ บั้นปลายอ่ะ ญาติพี่น้องก็มีความสุข อืม เราก็มีความสุขแล้วบั้นปลายอ่ะ เป็นอย่างนี้หรือเปล่า นะคะ คุณกำลังใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นมีความสุขอยู่หรือเปล่า คุณกำลังใช้ชีวิตเพื่อต้องการการยอมรับจากใครสักคนอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ เลิกเป็นคนดี ตัดสินใจกับชีวิตตัวเอง ตัดสินใจว่าชีวิตตัวเองจะเอายังไงกันแน่นะคะ คิดให้ชัดว่าตัวเองเนี่ยอยากที่จะมีหน้าตาชีวิตเป็นแบบไหน อยากได้อะไร ไม่อยากได้อะไร อยากมีหน้าตาชีวิตเป็นแบบไหน คิดให้ชัด แล้วตัดสินใจเป็นตัวของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูการันตีว่าถ้าคุณทำแบบนี้ได้นะคะ ชีวิตคุณจะโปร่งโล่งสบายเป็นอิสระ และจะพ่วงมานิดหน่อย <laughs> แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกฝั่งหรือเปล่านะคะ จะพ่วงมานิดหน่อย กับคำสรรเสริญที่ว่าถ้าไม่ทำแบบนี้อกตัญญูนะ ถ้าไม่ทำแบบนี้แปลว่าเห็นแก่ตัวนะ ฮัลโหล กลับมาค่ะ ใครเห็นแก่ตัวมากกว่ากัน ระหว่างคนที่อยากให้คุณทำแบบที่เขาต้องการ กับคุณที่พยายามทำชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ เออ เพราะฉะนั้นนะ กลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ มาตัดสินใจในชีวิตของตัวเองให้ได้นะคะ ว่าเราจะมีชีวิตแบบไหน เราจะพบเจอหน้าตาชีวิตของตัวเองเป็นแบบไหน พบเจอผู้คนแบบใด มีเพื่อนแบบไหน สถานการณ์ในชีวิตเป็นยังไงนะคะ มีครอบครัวแบบไหน เวลาไปเที่ยวกับครอบครัวกับคนที่คุณรัก ไปเที่ยวอย่างไร ความสุขของการไปเที่ยวคืออะไร ตัดสินใจให้ชัดเจน แล้วชีวิตคุณจะโปร่ง โล่ง สบาย เพราะในในชีวิตนี้อะค่ะ ถ้าคุณมีความสุขเพียงแค่คนเดียว ถ้าชีวิตคุณสามารถเจริญเติบโตก้าวหน้าประสบความสำเร็จถึงขีดสุดเพียงแค่คนเดียว ทั้งตระกูลและคนรอบข้างของคุณ ก็จะมีความสุข เพราะคุณสามารถขยายความดี ขยายความเอื้อเฟื้อ คุณสามารถเผื่อแผ่ได้มากขึ้น คุณสามารถให้คนอื่นได้มากขึ้น คุณขยายความดีของคุณได้มากขึ้น เพราะเพียงคุณสำเร็จแค่คนเดียว ดังนั้นตัดสินใจให้ชัดเจนว่ากูจะประสบความสำเร็จ และไม่มีใครมาขวางความสำเร็จคุณได้ จะเอายังไงกับชีวิต ตัดสินใจให้ชัดเจน